สวัสดีครับ ผมปอนนะครับ จากช่อง YouTube ปอนฟอร์ดแล้วก็เป็นที่ปรึกษาการขายจากโชว์รูมฟอร์ดพระนคร สาขาเกษตรนวมินทร์นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมี วิธีวิธีการตั้งค่านะครับ การใช้งาน Fordpass นะครับ กับอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับ เดี๋ยวผมขอแนะนำอาจารย์หน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมต๋องนะครับ ก็มาเดี๋ยวมาดู Fordpass กันนะครับ
ครับ เริ่มต้นนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องเข้าตรงนี้นะฮะ ถ้าเราใช้ iPhone เราจะเข้าที่ App Store นะครับ แล้วก็พิมพ์ คำว่า Fordpass นะครับ F O R D แบบนี้มันจะขึ้นมาเป็นคำว่า Fordpass แบบนี้นะครับ แล้วก็โหลด อ่า เดี๋ยวรอนิดนึงนะ ได้ไหม
N S สี่ศูนย์ศูนย์ สี่หนึ่งหกสี่หนึ่งหก ไป นี่จะขึ้นพบรถแบบนี้นะครับ มันก็จะขึ้นรถรุ่นรถสีรถตรงกับรถเจ้าของรถเลยที่ซื้อมานะครับ เราก็จะสามารถตั้งชื่อได้นะครับ ชื่อรถนะ ใส่อะไรก็ได้นะครับ ชื่อเล่นของรถนี่ครับ ใส่เสร็จปุ๊บเราก็กดเริ่มนะครับ ตรงนี้ โอเค เอา ครับ อ่า มันจะขึ้นหน้านี้นะครับ พอเราเสร็จปุ๊บเนี่ย ให้เราเกิดกดเปิดใช้งานยานพาหนะ อ่ะ พี่ปอนกด
จึ๊บ
นี่นะครับ แล้วเราก็ต้องอยู่ในรถนะครับ แล้วก็ดูที่หน้าจอตรงนี้นะครับ นี่มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ
อ่า เห็นไหมอ่าให้ดู
มันจะขึ้นตัวหนังสือเยอะๆแบบนี้นะครับ แล้วเราก็กดใช่เข้าไปนะครับ ก็รอตัวจอกับโทรศัพท์เนี่ยเขาคอนเนคกัน แบบนี้นะครับเราก็กดเข้าใจแล้ว
เรียบร้อย
แล้วก็ปิดตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็รีเฟรชตรงนี้ทีหนึ่งนะครับ
ตัวนี้นะ
แล้วก็
อ๋อโอเค
ลองดูนะครับ รอมันซิงก์กันแป๊บหนึ่ง เขาจะระบบ เชื่อมต่อหากัน อ่ะ ขึ้นแบบนี้แสดงว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็รีเฟรชแป๊บหนึ่ง จะได้หน้าตานี้มานะครับ
อ่ะ หน้าตาประมาณนี้
ครับ หน้าตาประมาณนี้ก็คือเป็นหน้าแรกที่ส่วนใหญ่จะใช้กันนะครับ ก็จะเป็นตัวล็อกรถ ปลดล็อกรถนะครับ แล้วก็กดเปิด สั่งสตาร์ทรถระยะไกลเนี่ย ก็สามารถกดตรงนี้ได้นะครับเนาะ
อันนี้สั่งสตาร์ทได้กี่ครั้ง
สั่งสตาร์ทได้สองครั้ง
สองครั้ง
นะครับ max สุดเนี่ยสองครั้งนะครับ แล้วก็ต้องเอากุญแจมาที่รถ กดสตาร์ทรถ แล้วมันถึงจะรีให้เราใหม่ครับ เราถึงจะสตาร์ทรถระยะไกลได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม
แล้วก็สามารถจะกดหารถได้ในกรณีที่เราหารถไม่เจอนะครับ ก็สามารถกดปุ่มนี้ได้นะครับ เขาก็สามารถเรียกรถให้เราได้นะครับ เขาจะบีบแตรนะครับ แล้วก็กระพริบไฟให้นะครับ อันนี้ในกรณีที่เราไปจอดในห้างแล้วหารถไม่เจอนะครับ ก็สามารถใช้ปุ่มนี้หาได้นะครับ
โอเคอันนี้ก็คือเชื่อมต่อแล้ว
เชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ
อันนี้เดี๋ยว เวลาถ้าเกิดเราจะลงไปเล่นตัวเนี้ยเราต้องลงไปข้างล่างถูกไหม
ครับ ใช่ ใช่ เราไปลองเล่นไหมไป
ลองดู ลองดูโอเคอันนี้ก็เดี๋ยวเราดับเครื่องแล้ว
ครับ
ดับเครื่องแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะลอง
นะเราล็อกรถไปด้วย
อันนี้เราล็อกรถแล้วนะเรากดล็อกรถแล้วนะ
ใช่
คราวนี้เราจะเอาตัวไหนก่อน
วิธีการใช้งานเราก็กดค้างไปที่ปุ่มนั้นนะครับ
นี่นะ
อ่าลองดู
ใช้ตัวไหนกดตัวนั้น
ใช่ กดค้างไว้แบบนี้ ให้มันมีวงกลมหมุนแบบนี้นะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ รถเขาก็จะสตาร์ทให้เรา ต้องรอมัน connect กัน
นะมันจะวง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 เอาละ
อ่าเรียบร้อย
อ่าเห็นไหม
รถสตาร์ทให้เราแล้วนะครับ
ติดแล้ว
เนาะ
แค่นี้เองเนี่ยแล้วมันจะขึ้นแบบนี้
ใช่
เป็นเครื่องหมายถูกเห็นปะ
สตาร์ทได้ก็ดับได้นะครับ ก็ปุ่มเดียวกัน
อ่า
พี่ปอนลองดู
อ่าอันนี้สตาร์ทอยู่นะเดี๋ยวจะดับนะ กดค้าง แล้วก็ปล่อยมันจะเป็นแบบนี้ เห็นนะ
อ่า เห็นไหม
อันนี้ดับแล้วนะ
ลองปลดล็อกรถดูก็ได้ หูกระจกมันจะกางออกมาถ้าเกิดเราปลดได้
อ่าเห็นปะเวลามัน เรียบร้อยจะขึ้นแบบนี้นะ แล้วก็ตัวเนี้ยเรากดล็อกรถไปแล้วถูกไหม เมื่อกี้เราล็อกรถไปปะ
ใช่ ล็อกไว้ละ
ล็อกรถไปแล้วนะอันนี้เราจะกดปลดล็อก เห็นนะกดค้างไว้นะต้องกดค้างไว้นะ
กดค้างไว้จนมันหมุน
อ่าโอเคมันจะเป็นประมาณนี้ อ่านี่ปลดล็อกแล้วหูกระจกมันจะกลาง อันนี้ปลดล็อกแล้วนะ เดี๋ยวกดล็อกรถอีกทีหนึ่ง อ่ะ ประมาณนี้ เห็นนะอันนี้ล็อกแล้วหูกระจกมันจะหุบไป การใช้งานก็มีประมาณนี้
ประมาณนี้นะครับ ฟังก์ชันหลักๆนะครับ ก็มีประมาณนี้ที่เราใช้ได้
แค่นี้เนาะ ก็อันนี้เรียบร้อยแล้วนะ แนะนำการใช้ Fordpass นะครับแบบง่ายๆลูกค้าคนไหนไม่เข้าใจก็ลองดูคลิปรีวิวที่ผมรีวิวนะครับก็วันนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่อง YouTube ปอนฟอร์ดให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ